เห็นครับ ขออนุญาตบันทึกนะครับ โอเคอันนี้นะครับ อันนี้ การอ่านค่าตารางเราจะเริ่มต้นจาก จุดที่มีช่องที่มีรูปดาว นะครับเราจะอ่านค่าจากกราฟตรงนี้ นะครับอ่านค่าอย่างไรก็คืออ่านค่าโดยเขียนสัญลักษณ์แทนเพื่อที่จะให้มันแรงเงาให้ครบทุกช่อง ถามว่าเราไม่จำเป็นต้องเดินไปครบทุกช่องแต่ช่องไหนที่มีแรงเงา เราจะต้อง ไปเดินไปตรงแรงเงาให้ครบทุกช่องนั่นเองหลักการง่ายๆนะครับแต่เราไม่ต้องจำเป็นต้องเดินครบทุกช่องนะครับแต่เรามีวิธีการใด ที่จะเดินไปแรงเงา คือดำๆนี่คือแรงเงา นะครับ หลักการวิธีการคิด ฝึกกระบวนการคิดนักเรียนต้องคิดว่าเราจะเดินไปแรงเงาไอ้สี่ช่องเนี้ยอย่างไรโดยใช้สัญลักษณ์น้อยที่สุด โดยใช้สัญลักษณ์น้อยที่สุด เราต้องคิดตามด้วยนะครับ บางคนโอ้ย เขียนได้เหมือนกันเขียนสัญลักษณ์ได้เหมือนกันแต่ ใช้สัญลักษณ์เยอะมากเลยเพราะเดินมั่วไม่ได้มีหลักการ ในการคิดทีนี้ เราจะมาคิดกันก่อนว่าเราจะเดินแบบไหนถึงจะ ใช้สัญลักษณ์น้อยที่สุดอันนี้เป็นเรื่องของวิธีการคำนวณเป็นกิจกรรมเขียนกระดาษกราฟนะครับ ลองอันดับแรกเรายืน จากจุดเริ่มต้นคือที่มีรูปดาวไม่ว่าดาวอยู่ตรงไหนเราต้องเริ่มต้นจากจุดนั้น นะครับตอนนี้เราเริ่มต้นตรงนี้ถามว่า เราเริ่มต้นตรงนี้คือช่องนี้คือช่องแรก ช่องแรกนี้เราจะใส่สัญลักษณ์อะไรครับ ใครตอบได้
แรงเงาค่ะ
เก่งมากเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอะไร
มันมีเงาค่ะ
เพราะว่าอะไร มันมีการแรงเงาเป็นอันดับแรกเลยเราต้องแรงเงาให้มันก่อนสัญลักษณ์ของการแรงเงานะครับครูไม่อธิบายเพิ่มเติมให้มันยืดเยื้อ นะครับสัญลักษณ์ของการแรงเงาก็คือตัวนี้ เรามาใส่ช่องนี้อันนี้ครูใส่ใน Word นะ ต่อไปพอแรงเงาเสร็จแล้วเราไปไหนต่อ เราไปไหนต่อ
ไปข้างหน้าค่ะ
ไปข้างหน้ามีเหรอสัญลักษณ์ไปข้างหน้ามีเหรอลูก ไปไหนเราไปไหนมีซ้ายมีขวา มีขวามีซ้ายมีขึ้นบนลงล่าง
ซ้ายครับ
ไปทางไหนนะ
ขวาครับ
ขวาค่ะ ขวาค่ะ
มีบางคนบอกไปขวามีบางคนบอกลงล่าง ก็ไม่ผิดอยู่ที่การเดินของเรามี บอกไปขวาหลายคนแล้วก็ไปขวามาใส่ก่อน นะครับอันนี้กู ใส่นี่นะขวามาใส่ ต่อไปไปไหนต่อ ต่อไปไปไหนพอขวาแล้วมันอยู่ตำแหน่งนี้แล้วนะตำแหน่งนี้ต้องแรงเงาไหมตำแหน่งนี้ต้องแรงเงาไหม
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องแรงเงาเพราะว่ามันไม่ได้มีแรงเงาสีดำๆอยู่เป็นสีขาวเราก็ไม่ต้องแรงเงาแล้วเราก็ไปไหนต่อครับไปทางขวาต่อเพื่อที่จะไปช่องนี้ใช่หรือไม่ เราก็นำลูกศรไปทางขวามาใส่ต่อตรงนี้เลยนะครับ มาใส่ต่อตรงนี้ตอบแล้วเรามาอยู่ช่องนี้แหละพออยู่ช่องนี้ทำไงต่อ
แรงเงาค่ะ
แรงเงาเก่งมากนะครับ
แรงเงาครับ
แรงเงาพอแรงเงาแล้วยังไงต่อ
ลงข้างล่างค่ะ
ลงล่างครับ
ลงข้างล่างเลย เราลงข้างล่างเลยบางคนบอกลงล่างเลยนะครับ ลงข้างล่างเลย ครับลงข้างล่างเลย ลงข้างล่าง ลงข้างล่างคือเรามาเดินอยู่ตรงนี้แหละตรงนี้ต้องแรงเงาไหม ไม่ต้อง
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องครับ
เราก็เดินลงมาอีกหนึ่งช่อง นะครับเดินลงมาอีกหนึ่งช่องนะตอนนี้เราอยู่ช่องนี้แหละ ช่องนี้แหละ นะครับทำอะไรต่อครับช่องนี้
แรงเงาครับ
แรงเงาค่ะ
ครับ
ใส่ลักแรงเงาคือใส่ลักนี้นะครับ แรงเงาพอแรงเงาเสร็จแล้วไปไหนต่อ อยู่ตรงนี้นะตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้
ไปทางซ้ายค่ะ
ไปทางซ้ายครับ
ไปทางซ้ายโอเคเก่งมากนะครับแปลว่านักเรียนเข้าใจแหละ นะครับนักเรียนเข้าใจไปทางซ้าย
ซ้ายสองครั้งครับ ซ้ายสองครั้งครับ
ซ้ายสองครั้งบางคนรวบยอดเลยซ้ายสองครั้ง นะครับ ครับ แล้วหลังจากซ้ายสองครั้งไปไหนต่อครับ ซ้ายสองครั้งมันอยู่ตรงนี้แหละ
แรงเงาค่ะ
แรงเงาครับ
เงาครับ
แล้วก็ แรงเงา แรงเงาตรงนี้
แล้วก็ขึ้นบนอีกสองครั้งครับ
ขึ้นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ขึ้นเหรอ จบอย่างอันนี้จบอย่าง จบอย่างลูก
จบแล้วค่ะ
จบแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเดินมาเขียนสัญลักษณ์ให้มันแรงเงาทั้งครบทั้งสี่ช่องแล้วแปลว่าครบแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใครทำได้น้อยกว่านี้บ้างคงไม่มีเนาะนะครับคงไม่มีอันนี้เข้าใจหลักการแล้วง่ายๆง่ายไหมครับ
ง่ายครับ
ง่ายนะครับง่ายทีนี้ ครูจะมีอีกหนึ่งชิ้น มีอันนี้เดี๋ยวให้นักเรียนทำเอง นะครับเราจะเดินอย่างไร ให้มัน อันนี้นะฝึกกระบวนการคิดนะ จะเดินอย่างไร ให้ ใช้สัญลักษณ์น้อยที่สุด อ่ะเดี๋ยวครูดูรูปให้ตรงนี้นะให้ดูรูป นะครับแล้วก็นักเรียน วาดรูปนี้ลงในสมุด วาดรูปนี้ลงในสมุดนะ หรือไม่มีสมุดก็นำกระดาษ มาก็ได้นะครับเพราะยังไงต้องถ่ายรูปส่งครูนะครับ นี้วาดรูปลงไปนะครับวาดรูปอันนี้ลงไป นะครับแล้วก็เขียนรูปตารางนี้ลงไปครับเดี๋ยวครูลบลูกศร ให้เล็กๆลงก็ได้เนาะจะได้เห็น โอเคนะครับ เห็นแล้วโอเคเห็นแล้วครับลุยเลยครับวาดตรงนี้ลงไปก่อน นะครับอย่าเพิ่งเขียนสัญลักษณ์นะครับเดี๋ยวครูอธิบายเพิ่มเติมนะครับให้วาดรูปนี้ลงไปก่อน นะครับลงในสมุดนะครับลงในสมุดครับทั้ง สัญลักษณ์เขียนไปด้วยก็ได้นะจะได้เข้าใจ ครับให้เวลา5นาทีให้เวลา5นาที นะครับให้เวลา5นาทีนะครับ เพราะว่ายังไงต้องถ่ายรูปส่งครูนะครับให้มันอยู่หน้าเดียวกันเนาะจะได้ถ่ายรูปง่ายๆให้อยู่หน้าเดียวกันนะครับโอเคให้เวลา5นาทีณขณะนี้ครูให้นักเรียนนะครับครูให้นักเรียน วาดรูปนี้ลงไปนะครับ ใครที่เรียน ในคอมพิวเตอร์ ใครที่เรียนในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็สามารถ แคปหน้าจอตรงนี้ ไปปริ้นได้นะ หรือเดี๋ยวครู ใครมีเครื่องปริ้นก็ปริ้นได้นะครับไม่ต้องเขียนต้องวาด ครับ ครูส่งไปให้ทางแชทนะครับ แชทของ Facebook ส่ง เครื่องนี้ครูไม่ได้เข้า Facebook เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับเสร็จยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
โอเค
ยังครับ
ใครเสร็จแล้วยกมือไว้นะครับครูจะได้รู้ว่าเสร็จแล้วยกมือ raise hand ไว้นะครับ ใครเสร็จแล้วนะครับใครเสร็จแล้ว raise hand ไว้นะครับ ใครเสร็จแล้วกด raise hand ไว้นะครับ เพื่อจะได้รู้นะครับว่าเสร็จแล้ว เนาะ ไม่ต้องเขียนให้สวยให้ครูดูออกแล้วกัน เดี๋ยวตอนเขียนสัญลักษณ์ก็เขียนให้ดีแล้วกันนะ เพราะครูจะต้องตรวจนะครับ ขอให้แคปหน้าจอไว้นะครับ ใครที่ยังไม่เสร็จให้แคปหน้าจอตรงนี้ไว้นะครับ ใครที่ยังไม่เสร็จให้แคปหน้าจอตรงนี้ไว้ ตอนนี้คนที่ไม่ได้ มีสมาธิในการเรียนนะครับ ครูขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตอนนี้ ครูให้วาดรูปตารางอันนี้นะครับ พร้อมกับสัญลักษณ์แรงเงาตรงเนี้ยในตารางด้านบนเนี้ยพร้อมกับเขียนสัญลักษณ์แบบนี้ไว้ แล้วก็ตารางเปล่าแบบนี้ไว้นะครับ ใน หน้ากระดาษหรือสมุดของนักเรียนนะครับ ตอนนี้นะครับ ครูให้เวลา 5 นาที ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 3 นาทีเหลือ2 นาทีนะครับ มีพลังงานชิ้นนี้ชิ้นเดียวแล้วนะครับ เพราะว่าเวลาจะไม่ทัน เพราะว่านักเรียนวันหนึ่งนักเรียนเรียนเยอะมากเลย ใครที่ผูกอีเมล ไว้กับ Classroom นะครับ ครูโพสต์งานไปเนี่ยมันก็จะเด้งไปเตือนนักเรียน นะครับ จะเด้งเตือนนักเรียนไว้นะครับ ใครเสร็จแล้วนะ ใครเสร็จแล้วเขียนคำตอบโดยเขียนสัญลักษณ์ลงไปในตารางด้านล่างได้เลยนะครับ การเขียนสัญลักษณ์ ให้เขียนจากด้านซ้ายนะครับ ซ้ายมือเรานะครับ ไปทางด้านขวา พอหมดบรรทัดหมดช่องตรงด้านบนแล้วก็เริ่มใหม่จากด้านซ้ายเหมือนกันครับ เริ่มใหม่จากด้านซ้ายเหมือนกัน ฝึกกระบวนการคิดโดย หลักการนะครับ ให้ใช้สัญลักษณ์ให้น้อยที่สุด จะเดินแบบไหน เราจะไปแบบไหนโดยใช้สัญลักษณ์ให้น้อยที่สุด ใครเขียนเสร็จแล้วบอกมาว่าใช้สัญลักษณ์ไปกี่สัญลักษณ์แจ้งครูด้วยนะ ใครเสร็จแล้ว ใครเสร็จแล้ว เสร็จแล้วแจ้งครูมาได้นะครับว่าได้ทั้งหมดกี่สัญลักษณ์ จะเขียนสัญลักษณ์จะเดินทางไหนโดยที่ใช้สัญลักษณ์น้อยที่สุด ถามว่า ทุกคนทำอยู่ที่บ้านนะครับไม่ได้อยู่ด้วยกัน นะครับ ก็สัญลักษณ์ไม่เหมือนกันแน่นอนสัญลักษณ์ไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ เดินคนละทิศทางแน่นอนคุณเชื่อได้ นะครับ มีคนส่งรูปในแชทกลุ่มได้ไหมครับโอเคครับ ส่งรูปในแชทกลุ่ม ส่งไปแล้วนะครับ มีคนแจ้งมาว่าให้ส่งรูปไปในแชทกลุ่ม ครับ บอกได้ครับบอกได้ต้องการแบบไหนสุกิจ ครับ อ้าวมันจะตัด40นาทีมันจะเหลืออีก10นาทีนะครับเดี๋ยวครูก็อธิบายไปเรื่อยๆเนาะ นะครับ เดี๋ยวครูลงทุนซื้อโปรแกรมเองเลยนะครับ รอบหน้าไม่น่าจะตัด ครับ อันนี้เรา เริ่มที่รูปดาวเราก็เริ่มที่รูปดาวแต่พอรูปดาวแล้ว เราจะไปทางไหนถ้าครูมาทางนี้ก็เขียน ไปทางด้านขวามือเราก็ใช้ลูกศร ไปด้านขวา นะครับก็ใส่ไปเห็นไหมครับ พอไปด้านขวาเสร็จแล้วทำอะไรต่อ ก็ แรงเงา แรงเงา ตัวอย่างยกตัวอย่างแค่นี้พอนะครับ
ครูโก้คะ
ครับ <coughs>
หนูได้14ค่ะ
ได้14สัญลักษณ์ใช่ไหมครับ โอเคครับมีใครได้น้อยกว่านี้ไหม มีใครได้น้อยกว่านี้ไหม
ผมก็ได้ 14ครับ
ผมได้22ครับ
<laughs> ได้12มีคนได้12ด้วย เดินอย่างไรโอ้บางคนคนที่ได้14นี่งงแล้วได้12เดินครบเปล่าแรงเงาครบทุกช่องเปล่า เดินทะไม่มีลูกศรเดินทะแยงนะลูกนะ <laughs> โอเคใครที่เสร็จแล้ว ถ่ายรูป ส่งมาในงานคลาสรูมล่าสุด ใครเสร็จแล้วเดี๋ยวครูตรวจ นะครับเดี๋ยวครูรอตรวจตัวนี้เลยนะครับ ใครที่เสร็จแล้วให้ถ่ายรูป ส่งมาในกิจกรรมในคลาสรูมล่าสุด ครูโพสต์ไปแล้วนะครับครูโพสต์ไปแล้ว ล่าสุดเป็น ชื่อว่ากิจกรรมการเขียนกราฟ หลักการแก้ปัญหานะครับครูมอบหมายงานไปแล้วส่งมาได้เลยนะครับ ส่งมาได้เลย ครูรอตรวจอยู่นะครับ เดี๋ยวใครส่งมาแล้วถูกต้องแล้วครูแจ้งคะแนนเลยนะครับแจ้งคะแนนเลย อันนี้ครู stop ก่อนนะครับ เดี๋ยวครูจะเปิดครูส่งรูปภาพมาสักครู่นี้ไปในช่องแชท ของ Facebook แล้วนะครับสามารถไปดูรูปภาพได้ใครที่ยังวาดรูปวาดตารางไม่เสร็จไปดูได้นะครับ คนที่เสร็จแล้วไม่ว่าจะเป็นวาดภาพเสร็จแล้วหรือแม้กระทั่ง ทำงานเสร็จแล้วก็ส่งมาใน Classroom ได้เลยนะครับ นี่ครูเข้าไปตรวจดู ครับงานชิ้นล่าสุด มีคนส่งมาแล้วหนึ่งคน ธิรายุเดี๋ยวครูตรวจหน่อยนะครับ ครูตรวจหน่อยถูกต้องไหม ใช้สัญลักษณ์ไปทั้งหมดโอ้โหครูต้องใช้ ความพยายามในการตรวจอย่างยิ่ง นะโอ้โห โอเคนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14อ่ะ14สัญลักษณ์ใช่ไหมครับธีรยุ จดก่อนนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ครับ
อันนี้ลง ไปชึบชึบลง ไปปึ๊บปึ๊บ ขึ้น ตรงนี้แรงเงาขึ้น ปึ๊บแรงเงาโอเค ครับผม แจ้งคะแนนไปแล้วนะครับ ดูคะแนนได้ครับ ไปดูคะแนนได้นะครับ แจ้งไปแล้วนะครับธีรยุ ตรวจกันสดๆเลยครับ ให้คะแนนกันแบบเรียลไทม์เลยนะครับ ธีรยุตามสบายพักนะครับออกจากระบบได้เลยนะครับธีรยุส่งงานแล้วนะครับมีคะแนนแล้วนะครับธีรยุ
ครับผมขอบคุณครับ
ตรวจให้แล้วนะครับ แปลว่าเข้าใจแปลว่าไม่น่ามีปัญหานะครับถ้าเจอโจทย์ยากกว่านี้น่าจะทำได้ ใช่ไหมธีรยุ
ครับผม
หรือว่าใครช่วยนะมองดูหัวเสียงหัวเราะ มีพี่ช่วยเหรอ
อยู่คนเดียวครับ
อ๋อโอเคส่งมาอีกหนึ่งคน ธีรเมธ ธีรเมธใช้สัญลักษณ์ไปทั้งหมด เท่าไหร่เนี่ย14เหมือนกันนะครับเดี๋ยวกู ขออนุญาตตรวจก่อนนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้น บนแนวเงาขึ้น โอเค ธีรเมธ ธีรเมธครับ ธีรเมธแยกลัง
ครับ
โอ้ฟังเพลงด้วยเหรอลูกครูตรวจคะแนนให้คะแนนแล้วนะครับ ไปดูคะแนนได้ครับ ตามสบายพักนะครับผ่านแล้วครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม ผ่านแล้วครับผ่านแล้ว ธีรเมธ ฟังเพลงไปด้วยทำงานได้ด้วยเก่ง ปุญญพัฒน์ ปุญญพัฒน์ส่งมาแล้วเดี๋ยวขอตรวจ สักครู่นะครับปุญญพัฒน์ ปุญญพัฒน์ อ๋อทำงาน เรียบร้อยดีนะครับ ขออนุญาตตรวจหน่อย ปึ๊บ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  <coughs> แรงเงาขึ้นลงแรงเงา แรงเงา โอเคครับ ครูตรวจให้คะแนนแล้วนะครับ ปุญญพัฒน์จันสุขนะครับไปดูคะแนนได้นะครับ ใครไม่ส่งจะเสียใจนะครับ ออกจากระบบได้เลยนะครับคนที่ครูแจ้งชื่อไปแล้วนะครับออกจากระบบได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีก4นาทีเดี๋ยวระบบจะตัดนะครับก็ถือว่าเราจบภารกิจการเรียนก็สรุปนะครับ เป็นกระบวนการแก้ปัญหา แล้วก็ ให้เรียนส่งมาในคลาสรูมด้วยนะครับ ก็อย่าให้เป็นดินพอกหางหมูทำเลยอภิชยามีแก้วยกมือมีอะไรลูก อภิชยาให้ครูช่วยเหลือด้านไหนครับแจ้งมาได้เลยนะครับ อภิชยา ไม่ยกมือแล้วนะครับ ใครส่งอีกไหม มันง่ายมากเลยนะลูกนะมันง่ายมากป.5 ยังทำได้เลย โอเคครับเดี๋ยวครูจะโดนตัดออกจากระบบแล้วนะครับก็ให้ทุกคนส่งงานมาในคลาสรูมเดี๋ยวครูไปรอ ตรวจในคลาสรูมนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกับอีกวิชาในบ่ายโมงตรงนะครับ สวัสดีครับ